สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงบำเพ็ญพระราชกุศลพระราชทานเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ วันนี้เวลา สิบนาฬิกาห้าสิบห้านาทีสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จออกณศาลามิตราภิรมย์วังสุโขทัยพร้อมด้วยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติทรงบำเพ็ญพระราชกุศลพระราชทานเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติครบพระหนึ่งพระชันษาของพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยและทรงจุดเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่เจ็ดทรงศีล จบแล้วทรงประเคนสำรับภัตตาหารแด่ประธานสงฆ์และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์และแขกผู้ใหญ่ทรงประเคนและประเคนสำรับภัตตาหารแด่พระสงฆ์องค์ต่อไปตามลำดับ จากนั้นทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมถวายแด่พระสงฆ์ทรงกล่าวคำถวายสังฆทานแล้วจึงทรงประเคนผ้าไตรทรงหลั่งทักษิโณทกและทรงรับการถวายพระพรและทรงรับน้ำพระพุทธมนต์
ทินังเปตานังมัง ขิปปเม
จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าวาสุกรีทรงปล่อยโคจำนวนหนึ่งคู่เพื่อพระราชทานแก่นายหนูทศดวงจันชวดเกษตรกรจังหวัดมหาสารคามสำหรับนำไปเลี้ยงประกอบอาชีพต่อไปพร้อมกับนี้ทรงปล่อยนกปลอดหัวโขนจำนวน ยี่สิบเอ็ด ตัวคืนสู่ธรรมชาติและส่วนหนึ่งจะนำไปเลี้ยงดูที่สถานีเพาะเลี้ยงนกน้ำบางพระจังหวัดชลบุรีเพื่อบำเพ็ญทานในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้อธิบดีกรมประมงพร้อมด้วยคณะเฝ้าทูลละอองพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพันสัตว์น้ำสำหรับทรงปล่อยเพื่อบำเพ็ญพระราชกุศลพระราชทานเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติประกอบด้วยพันธุ์ปลาไทยจำนวนเก้าชนิดได้แก่ปลาตะเพียนขาวปลาตะเพียนทองปลาตะภาคปลากรายปลาแก้มช้ำปลาหมอไทยปลายี่สกไทยปลากาแดงและปลากาดำจำนวน สามแสนเก้าหมื่น ตัวและเต่าส่วนพระองค์จำนวน ยี่สิบเอ็ด ตัวซึ่งจะอัญเชิญไปปล่อยในที่เหมาะสมต่อไป
เขารู้ใช่ไหมว่า จะมีกลิ่นน้ำมา เขาจะรู้ เขาจะรู้ เรียบร้อย ขายไปตรงนี้นานแล้วใช่ไหม
ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินกลับวังสุโขทัยพระราชทานพระราชวโรกาสให้ข้าราชบริพารในพระองค์เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคล โอกาสนี้ได้พระราชทานของที่ระลึกเนื่องในวันคล้ายวันประสูติพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติแก่พลอากาศเอกรังสรรค์ดิษฐบรรจงผู้แทนข้าราชบริพาร พร้อมกันนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและถวายของขวัญแก่พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติประกอบด้วยคณะบุคคลผู้ใกล้ชิดและผู้แทนหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ในการนี้ได้พระราชทานเลี้ยงพระกยาหารและอาหารกลางวันแก่ผู้เข้าร่วมงาน จากนั้นทรงจุดเทียนทรงเป่าเทียนและทรงตัดเค้กวันประสูติและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแด่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตนพระวรชายาและพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์พร้อมทั้งประทานแก่ผู้เข้าร่วมงานและทอดพระเนตรมิวสิกวิดีโอเพลงคือสายใยซึ่งบริษัท จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่จำกัดมหาชนจัดทำขึ้นตามพระประสงค์ของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตนพระวรชายาเนื่องในโอกาสที่พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติทรงเจริญพระชันษาครบหนึ่งปี เนื้อหาของบทเพลงกล่าวถึงน้ำนมของแม่ซึ่งเป็นอาหารมื้อแรกและมีความหมายยิ่งใหญ่ก่อให้เกิดสายใยแห่งความรักความผูกพัน โดยน้ำนมแม่ให้ชีวิตและให้ตัวตนแก่ลูก โอกาสนี้ได้พระราชทานของที่ระลึกประกอบด้วยเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกและดีวีดีมิวสิกวิดีโอเพลงคือสายใยพร้อมทั้งมีพระราชปฏิสันถารแก่ผู้ร่วมงานด้วย พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติมีพระประสูติการเมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีของวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด โดยมีน้ำหนัก สองพันหกร้อยแปดสิบ กรัม ความยาวพระองค์ สี่สิบเจ็ด เซนติเมตร รอบพระเศียร สามสิบเอ็ด เซนติเมตร ค่าความแข็งแรงสมบูรณ์ แปด เก้า น้ำหนักสายพระสกุล ห้าร้อยห้าสิบ กรัม พระเนตรโต พระนาสิกโด่ง และพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์
คือ สายใยสองใจเป็นหนึ่ง ไออุ่นซึ้ง
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงเปิดศูนย์รับเลี้ยงเด็กทีปังกรรัศมีโชติห้องสมุดทีปังกรรัศมีโชติและศูนย์ข้อมูลโครงการสายใยรักจากแม่สู่ลูกรวมทั้งสวนสุขภาพทีปังกรรัศมีโชติ วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสี่นาทีสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวลีนารีรัตน์และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติไปทรงเปิดศูนย์รับเลี้ยงเด็กทีปังกรรัศมีโชติห้องสมุดทีปังกรรัศมีโชติและศูนย์ข้อมูลโครงการสายใยรักจากแม่สู่ลูกรวมทั้งสวนสุขภาพทีปังกรรัศมีโชติณเขตพระราชฐาน หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เขตดุสิตซึ่งเริ่มดำเนินการก่อสร้างเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพ พันห้าร้อยสี่สิบแปด และแล้วเสร็จเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สถานที่แห่งนี้เกิดขึ้นจากพระปณิธานของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์ พระวรชายาที่ทรงสนับสนุนและส่งเสริมให้แม่ได้เลี้ยงดูบุตรด้วยนมแม่นานที่สุดเท่าที่จะกระทำได้ เพื่อให้บุตรมีพัฒนาการครบถ้วน ทั้งทางด้านร่างกายจิตใจอารมณ์และสติปัญญา จึงมีพระดำริให้จัดตั้งโครงการสายใยรักจากแม่สู่ลูกขึ้น กลุ่มเป้าหมายแรกคือข้าราชบริพารในพระองค์ที่พักอาศัยในเขตพระราชฐาน หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ก่อนที่จะขยายโครงการออกสู่ชุมชนใกล้เคียงและประชาชนทั่วไป รวมทั้งหน่วยราชการทั้งภาครัฐและเอกชน โครงการดังกล่าวเริ่มเปิดตัวโครงการสู่สาธารณชน เมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนให้แม่สามารถเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ได้นานที่สุดเท่าที่แม่สามารถจะกระทำได้ เป็นสวัสดิการด้านการรับเลี้ยงเด็กเล็กให้แก่ข้าราชบริพารในเขตพระราชฐาน หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระลดความกังวลใจและห่วงใยของพ่อแม่ที่ต้องไปปฏิบัติภารกิจถวาย และเป็นต้นแบบหรือโครงการนำร่องให้แก่หน่วยงานอื่นๆนำไปประยุกต์ใช้ได้โดยง่าย เป้าหมายของโครงการคือข้าราชบริพารที่มีบุตรแรกเกิดจนถึงสามขวบ ประชาชนที่อาศัยในชุมชนใกล้เคียงวังสุโขทัยและเขตพระราชฐาน หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม และเพื่อเป็นการสนองรับต่อโครงการพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์ พระวรชายาจึงมีพระดำริให้มีการก่อสร้างศูนย์รับเลี้ยงเด็กทีปังกรรัศมีโชติ ห้องสมุดทีปังกรรัศมีโชติ ศูนย์ข้อมูลโครงการสายใยรักจากแม่สู่ลูก และศูนย์สุขภาพทีปังกรรัศมีโชติ โดยพระราชทานพื้นที่ในเขตพระราชฐาน หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เป็นสถานที่ก่อสร้าง สำหรับศูนย์รับเลี้ยงเด็กทีปังกรรัศมีโชติเป็นสถานที่ในการให้การอบรมเลี้ยงดูเด็กๆให้ได้รับการพัฒนาในด้านต่างๆอย่างเหมาะสมและมีสุขภาพที่ดีเพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระให้แก่ข้าราชบริพาร ส่วนห้องสมุดทีปังกรรัศมีโชติและศูนย์ข้อมูลโครงการสายใยรักจากแม่สู่ลูกเป็นสถานที่เพื่อให้บริการในการค้นคว้าด้านวิชาการเผยแพร่ความรู้ทั่วไปตลอดเพื่อความบันเทิงต่างๆอันเป็นการพัฒนาความรู้ให้กับสมาชิกส่งเสริมให้บุตรหลานรักการอ่านและมีวิสัยทัศน์ก้าวไกล สวนสุขภาพทีปังกรรัศมีโชติเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจสำหรับข้าราชบริพารและครอบครัวเพื่อเสริมสร้างความผูกพันและความสัมพันธ์ของสถาบันครอบครัวให้เข้มแข็งตลอดจนเป็นสถานที่สำหรับออกกำลังกายหรือดำเนินกิจกรรมร่วมกันอันจะก่อให้เกิดความสามัคคีของหมู่ข้าราชบริพารและทำให้ครอบครัวสุขภาพจิตที่ดี
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปทรงร่วมงานวันคล้ายวันพระราชสมภพครบ หกสิบ พรรษาของสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งสวีเดน วันนี้เวลาศูนย์นาฬิกาสามสิบนาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่งจากพระตำหนักจิตรลดารโหฐานพระราชวังดุสิตไปยังห้องรับรองพิเศษท่าอากาศยานกรุงเทพเพื่อประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ ที จี เก้าหกศูนย์ ไปยังกรุงสต็อกโฮล์มราชอาณาจักรสวีเดนโดยมีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ฝ่ายต่างๆทั้งทหารตำรวจพลเรือนแม่บ้านเหล่าทัพแม่บ้านตำรวจสภากาชาดไทยโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าและลูกเสือชาวบ้านเฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จ การเสด็จพระราชดำเนินครั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์เยือนราชอาณาจักรสวีเดนระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ถึงวันที่ สอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เพื่อทรงร่วมงานเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพครบ หกสิบ พรรษาของสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งสวีเดนในวันที่ สามสิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า